สวัสดีนะคะ ชาวราศีกุมนะ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอความรักทุกสถานะนะคะ ของชาวราศีกุมนะ หรือผู้ที่เกิดวันที่ 22 มกรานะคะ ถึง 19 กุมภานะหากคุณลัคนาหรือราศีกุมนะคะ ตามสารหลักตะวันตกก็สามารถเข้ามาดูได้เนาะเรามาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะ คนโสดนะว่าความรักของคุณนะปักหลังมกรานี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างเนาะมาดูกันจะมีใครเข้ามาไหมหรือว่าตัวคุณเองเลือกที่จะยังโสดอยู่เหมือนเดิมเนาะมาดูกันนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคนโสดเนาะขอดูหน่อยนะคะว่าความรักของคุณปักหลังนี้จะเป็นยังไงเนาะไปดูกันนะคะ สี่ดาบ <laughs> โอเคสำหรับชาวราศีกุมนะคะจริงๆแอนรู้สึกว่าพลังงานตัวของคุณเลยนะคือคุณไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักเลยคือคุณค่อนข้างนิ่งนะคะแล้วก็อยู่กับตัวเองนะคุณไม่อยากจะทำอะไรเลยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะมันเป็นช่วงที่คุณอยากจะอยู่คนเดียวเงียบๆนะคะแต่ถามว่าจะมีใครเข้ามาไหมตรงนี้เห็นมีชาวธาตุน้ำนะราศีมีราศีกรกฎราศีพิจิกนะคะเข้ามาเด่นในด้านของราศีกรกฎเขาจะเป็นต่างชาติต่างภาษาเป็นคนที่มีระยะทางระยะห่างจากคุณเป็นคนที่มีความชอบไลฟ์สไตล์ต่างจากคุณเป็นคนผิวขาวเป็นคนมีรอยสักเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์นะคะ charisma เข้ากับคนง่ายมีความสุภาพพูดจาเพราะนะคะที่อาจจะเข้ามาหาคุณถามว่าเข้ามาหาคุณหรือเจอกันได้ยังไงอันที่1เจอกันได้ผ่านการเดินทางอันที่2เจอกันผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียออนไลน์นะคะแต่ต้องบอกเลยว่าชาวราศีกุมเนี่ยคุณค่อนข้างชัดเจนนะว่าตัวคุณเองเนี่ยไม่ได้อยากมีความรักนะคะเพราะคุณเนี่ยบางคนเนาะคือคุณค่อนข้างมีความระแวงนะคะแล้วคุณแบบไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักตอนนี้เรื่องตอนนี้ที่คุณโฟกัสคือเรื่องของเงินนะคะมันก็เลยทำให้ต่อให้มีคนเข้ามาสนใจคุณหรือว่าต่อให้มีคนเข้ามาพูดคุยกับคุณเนี่ยสำหรับชาวราศีกุมคนโสดนะมันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณแบบก็ชัดเจนเหมือนกันว่าฉันอยากอยู่เงียบๆคนเดียวฉันไม่ได้อยากมีใครนะคะฉัน ไม่ได้ต้องการมีความรักนะคะบางคนอ่ะชาวราศีกุมเนาะมันเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะรู้สึกว่าได้พักสักทีคุณอาจจะเหนื่อยกับเรื่องของความรักมานานหากใครเคยมีความรักความสัมพันธ์มันเป็นลักษณะที่ในอดีตคุณอาจจะแบบทุ่มเทให้กับเรื่องความรักมาเยอะมากๆคือคุณเข้าหาคุณเอาใจใส่คุณดูแลคนรักของคุณหรือคนที่คุณชอบแบบเยอะมากจนท้ายที่สุดแล้วมันเป็นแบบอะไรที่แบบมันไม่ได้ไปต่อหรือมันไม่ได้แบบมีความสุขขนาดนั้นนะมันก็เลยทำให้คุณแบบ ตัดสินใจในการที่จะอยู่นิ่งๆเงียบๆคนเดียวนะคะไม่ได้อยากที่จะมีใครเนาะต่อให้มีใครเข้ามาก็ตามเนาะสำหรับชาวราศีกุมคนโสดนะคะแอนก็เลยรู้สึกว่าชาวราศีกุมเนาะใน ปัก <laughs> หลังมกรานี้นะมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณแบบอาจจะขออยู่คนเดียวนะคะนะระวังในเรื่องของสุขภาพนะสำหรับชาวราศีกุมคุณอาจจะต้องแบบพักผ่อนนิดนึงนะคะซึ่งไพ่นางฟ้าเนาะไพ่ขึ้น attraction คือแอนมองว่าความที่คุณนิ่งคุณแบบไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักเนาะดันมีเสน่ห์นะคะดันดูแบบน่าดึงดูดเนาะให้แบบมีคนเข้ามานะคะแต่ต่อให้ใครก็ตามที่อยากจะเข้ามาหาชาวราศีกุมคนโสดนะก็ เสียใจด้วยนะคะ เพราะคุณก็จะพูดจาแบบตรงไปตรงมาว่าเฮ้ยคุณไม่ได้อยากมีความรักตอนนี้นะคะนะประมาณนี้เนาะโอเคเราไปต่อกันสำหรับชาวราศีกุมคนคุยนะคะว่าความรักของคุณนะกับคนคุยนะคะจะเป็นยังไงเนาะในปักหลังมาดูกันขอดูความรู้สึกของชาวราศีกุม ที่มีกับคนคุยนะคะใน ปักหลังมกราหน่อยนะว่าตัวคุณเองจะรู้สึกยังไงนะคะกับคนคุยนะจริงแอนมองว่าอาจจะมีการตัดสินใจออกจากความสัมพันธ์นี้นะคะสำหรับคนคุยนะชาวราศีกุมนะในช่วงปักหลังมกรานี้เนาะเพราะว่ามันอาจจะเหนื่อยนะคะกับความสัมพันธ์นี้รู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้บางคนคนที่คุณคุยเขาอาจจะมีคู่อยู่แล้วมีแฟนหรือมีคนที่เขาจริงจังด้วยอยู่แล้วก็ได้นะตรงนี้นะคะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นไปได้ยากในความสัมพันธ์นี้สำหรับคนคุยนะบางคนถ้าแบบไม่ได้มีแฟนอะมันก็เป็นพลังงานที่บางคนคุณอาจจะดีลกับคนเจ้าชู้คนที่ไม่จริงใจคนที่เขาหลอกลวงนะคะแล้วมันทำให้คุณผิดหวังในเรื่องของความรักนะในปักนี้มันก็เลยเป็นอะไรที่แอนรู้สึกว่าคุณจะเริ่มเหนื่อยแล้วคุณจะเริ่มตัดสินใจได้ว่าคุณไม่อยากที่จะแบกรับความสัมพันธ์นี้ต่อไปนะคะในปักหลังมกราขอดูคนคุยของคุณหน่อยว่าเขาจะรู้สึกยังไงกับคุณเนาะตรงนี้จริงแอนมองคนคุยของคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าเล่ห์นะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะแล้วก็เป็นคนที่แอนมองว่าเขาเนี่ยมีทริคในการที่แบบจะดึงคุณกลับไปอยู่ตลอดนะคะทุกครั้งที่คุณ อยากจะนิ่งเงียบหายไปจากเขา เขาก็อาจจะทักคุณมาทุกครั้งที่คุณรู้สึกคุณท้อแล้วคุณไม่อยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้แล้วมันเหนื่อยมันไม่ได้รับความชัดเจนสักทีเขาก็จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้คุณกลับมานะคะซึ่งปักนี้ก็เหมือนกันถ้าปักนี้คุณมีการตัดสินใจว่าแบบโอ้ฉันพอแล้วฉันไม่อยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้เขาก็จะหาวิธีทางในการที่จะดึงคุณกลับไปเหมือนเดิมเนาะเพราะคนนี้เป็นพลังงานของธาตุลมอะเมถุนตุลกุมนะคะเป็นลักษณะของคนที่ค่อนข้างพูดเก่งมีเสน่ห์เป็นคนที่ฉลาดเป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายอย่างนะคะแล้วก็เป็นคนที่เขารู้วิธีในการที่แบบจะทำให้ คนคุยเนี่ยกลับมาหาเขาได้ตอนไหนค่อนข้างมีความเจ้าเล่ห์เหมือนที่บอกไปนะคะเพราะฉะนั้นต่อให้คุณจะออกจากเขาต่อให้คุณรู้สึกว่าไม่อยากไปต่อแล้วเขาก็จะมีการดึงคุณกลับไปเหมือนเดิมนะคะซึ่งบทสรุปนะของชาวราศีกุมนะคะแอนมองว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ มันจะมีการตัดสินใจบางอย่างเกิดขึ้นในการที่จะกลับมาอยู่กับตัวเองกลับมารักตัวเองกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองและบางคนชาวราศีกุมต้องบอกเลยคุณมีโอกาสนะคะที่จะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะแล้วมีโอกาสที่ท้ายที่สุดแล้วความสัมพันธ์นี้ถ้ามันไม่ได้ healthy ความสัมพันธ์นี้มัน toxic แล้วความสัมพันธ์นี้มันไม่โอเคคุณจะมีการตัดสินใจนะคะจบวงจรนี้นะใน ปักหลังมกรานี้นะสำหรับชาวราศีกุมนะคะแอนรู้สึกว่าคุณจะทำสำเร็จนะ ตรงนี้นะคะคุณจะสามารถดึงพลังงานมาอยู่กับตัวเองได้โดยที่ไม่หลงไปกับคนคนนี้อีกเพราะท้ายที่สุดแล้วการที่เขาวนกลับมาในปักหลังนี้นะมันก็ทำให้คุณเกิดความสับสนอยู่ดีเขาใช้เสน่ห์ของเขาในการดึงคุณกลับไปก็จริงแต่ความเสียใจที่คุณได้พบเจอนั้นมันจะทำให้คุณเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยความสุขของคุณต้องการอะไรเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมนะคะแอนมองว่าคุณจะมีการเด็ดขาดมากขึ้นกับคนคุยของคุณคนนี้นะซึ่งต่อให้เขากลับมาบางคนถึงขั้นบล็อกเลยนะคะบางคนถึงขั้นแบบพอละฉันเหนื่อยมามากพอแล้วฉันแบบเจ็บปวดมาเยอะแล้วฉันขออยู่กับตัวเองเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมนะแอนรู้สึกว่าตัวคุณเองมีโอกาสที่จะกลับมาโสดอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับคนคุยนะคะแล้วมันเป็นอะไรที่คุณจะให้ความอิสระกับตัวเองเนาะไพ่ขึ้น free yourself คุณจะเป็นตัวของตัวเองเต็มที่เลยแล้วไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะวนกลับมาหาคุณอีกแค่ไหนในปักหลังนี้คุณก็จะนิ่งนะคะใส่เขาเนาะแล้วคุณก็เหมือนที่บอกเด็ดขาดบางคนแบบพีคสุดคืออาจจะ มีคำพูดบางอย่างที่ไม่ดีนะคะหรือถ้าแบบดีๆเลยแบบคูลๆเท่ๆคูลๆก็บล็อกไปเลยนะคะนะมีโอกาสนะสำหรับชาวราศีกุมคนคุยนะคะเราไปต่อกันสำหรับคนมีคู่นะชาวราศีกุมนะคะว่า ปักหลัง นี้นะคะความรักของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะไปดูกันโอเคสำหรับชาวราศีกุมนะคะคนมีคู่เนาะมาดูกันว่าปักหลังมกรานี้นะชาวราศีกุมนะคะกับคู่นะจะเป็นยังไงขอดูความรู้สึกของคุณที่จะมีให้กับคู่ของคุณหน่อยนะคะในปักหลังนี้เนาะว่าคุณจะรู้สึกยังไงกับคู่ของคุณนะ Tower Oh my god นะคะอาจจะมีการได้ไปรับรู้บางอย่างขึ้นมานะคะเกี่ยวกับคู่เกี่ยวกับคนรักของตัวเองนะว่าแบบเขาจะ ไม่ใช่เขาจะเขาทำอะไรลับหลังคุณบางอย่างนะคะตรงนี้เจ็ดดาบขึ้นมาแต่ถามว่าคุณแบบ ทำให้เขารู้ไหมคือชาวราศีกุมคุณค่อนข้างนิ่งมากนะคนมีคู่นะคะตรงนี้เนาะไพ่ขึ้นควีนเหรียญนะแต่ถามว่าลึกๆแบบเจ็บไหมกับการที่ได้ไปรับรู้บางอย่างเกี่ยวกับคู่ของตัวเองเจ็บนะคะนะเจ็บมากด้วยนะคะเครียดมากด้วยเนาะแต่ด้วยคำว่าครอบครัวแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่คุณแบบเก็บไว้นะคะไม่ทะเลาะไม่โวยวายไม่ทำให้เขารู้ว่าเฮ้ยคุณไปรู้นะเรื่องนี้นะคะที่เขาทำไม่ดีบางคนนอกใจบางคน ติดการพนันบางคนอาจจะทำอะไรลับหลังบางอย่างคุณแล้วคุณแบบไปจับได้นะคะนะซึ่งชาวราศีกุมคนมีคู่นะบอกเลยบางคนน่ะสาเหตุที่คุณแบบนิ่งนะคะเพราะอันที่หนึ่งบางคนแต่งงานแล้วแต่งงานอยู่ด้วยกันแล้วบางคนมีลูกด้วยกันนะคะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าถ้าคุณแบบยังอยากรักษา คำว่าครอบครัวตรงนี้ไว้คุณไม่ต้องการที่จะทะเลาะกันให้ลูกคุณเห็นเด็ดขาดนะคะตรงนี้เนาะ ที่ขึ้นมานะคะมันก็เลยทำให้ตัวคุณเองแบบอาจจะมีการนิ่งไว้นะคะในปักหลังนี้เนาะแต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมาหรือว่าเรื่องที่ค่อนข้างช็อกคุณมันเป็นเรื่องที่แบบอยากให้คุณอยากแบบคุณอยากเดินออกเลยอะจากการที่คุณได้ไปรับรู้ความสัมพันธ์นี้คุณอยากเลิกกับเขาเลยคุณไม่อยากไปต่อบางคนเป็นลักษณะที่เขาเองอาจจะมีคนเข้ามานะคะนะแทรกในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาอะไรประมาณเนี้ยนะคะมาดูกันว่าตัวคู่ของคุณเองนะคะจะรู้สึกยังไงนะกับคุณนะคะใน ปักหลังมกรานี้นะราศีกุมนะคะคนมีคู่นะเขาดูคู่ของคุณหน่อยว่าจะรู้สึกยังไงนะจริงๆแอนรู้สึกว่าเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณรู้นะคะนะแต่ถามว่าเขารู้สึกผิดไหมกับสิ่งที่เขาทำนะคะคือเขาค่อนข้างรู้สึกผิดนะคะบางคนคู่ของคุณนะถ้าคุณสังเกตเนาะคือเขาอาจจะซื้อของมีค่าให้คุณอาจจะทำตัวดีกับคุณอาจจะพาคุณไปกินข้าวไปดูหนังไปฟังเพลงนู่นนี่นั่นด้วยซ้ำนะคะตรงนี้เนาะเพราะว่าเขากลัวว่าถ้าเกิดคุณได้มารู้สิ่งที่เขาทำตรงนี้แล้วว่าเขามีคนคุยเข้ามาเขาไม่ซื่อสัตย์กับความสัมพันธ์นี้มันจะทำให้คุณไม่อยู่หรือไม่ไปต่อกับเขาเพราะจริงๆความสัมพันธ์นี้ถามว่าคนที่เข้ามาคือเขาแบบจริงจังไหมจริงๆแอนรู้สึกว่าแบบอาจจะเข้ามาแค่คุยเล่นๆน่ะแค่นั้นนะคะแบบคุยขำๆนะเขาไม่ได้คิดที่จะไปต่อเพราะจริงๆอะลึกๆในใจของเขามันก็ยังเป็นคุณที่เขาแบบมีความมั่นคงผูกพันและยังอยากที่จะไปต่อแล้วคุณเป็นคนที่แบบสามารถคุมเขาอยู่นะคะเพราะฉะนั้นถามว่าเขาแบบรู้สึกผิดไหมกับสิ่งที่เขาทำแอนรู้สึกว่าเขารู้สึกผิดแล้วเขาก็พยายามในการทำบางอย่างอ่ะเพื่อที่จะทดแทนความผิดนี้ที่เขาทำ ไม่ดีกับคุณนะคะขอดูหน่อยว่า บทสรุปความสัมพันธ์นะของราศีกุมนะคะในปักหลังมกรานี้จะเป็นยังไงแล้วคนมีคู่นะจริงๆแอนรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ มันจะมีการพูดคุยเคลียร์บางอย่างที่ค่อนข้างชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะนะมีโอกาสที่คุณจะพูดนะคุณจะบอกนะคะหรือคุณจะ คุยถึง เหตุการณ์ที่คุณได้ไปรับรู้ตรงนี้มาว่ามันคือยังไงมันคือเรื่องอะไรนะคะนะแต่ท้ายที่สุดแล้วความสัมพันธ์นี้ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็ตามเข้ามานะคะสำหรับชาวราศีกุมคนมีคู่นะแอนรู้สึกว่าคุณก็จะให้โอกาสแหละกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะเขาเองก็จะมาขอโทษแหละแล้วก็จะมาบอกคุณแหละว่า จริงๆแล้ว มันเป็นยังไงนะคะเหตุการณ์เนาะซึ่งความสัมพันธ์นี้แอนมองว่าเร็วๆนี้แหละที่คุณจะได้มีการไปรับรู้นะคะกับสิ่งที่เขาทำแต่ด้วยความที่คุณทั้งคู่มันมีความเป็นคู่กันและมันเป็นอะไรที่แบบมันอาจจะคบกันมานานคือต่อให้รู้ปัญหาแล้วแล้วคุณมีการคุยเคลียร์กันแล้วเนี่ยแอนรู้สึกว่ายังไงความสัมพันธ์นี้มันก็จะมีความยุติธรรมเกิดขึ้นในปักหลัง มกรานี้นะสำหรับคนมีคู่นะคะ แต่แอนเห็นว่าคุณก็จะยังให้โอกาสเขาแหละนะคะ ตรงนี้เนาะที่ขึ้นมาคือคุณก็จะยังให้โอกาสเขานะคะ แล้วก็หากเขามีการพูดคุยหรือมีคนใหม่เข้ามาในความสัมพันธ์จริง มันก็จะเป็นลักษณะที่เขาจะไม่ไปคุยกับคนนั้นนะคะเขาอาจจะมีการบล็อกมีการปิดกั้นหรือมีการทำบางอย่างให้คุณได้รู้ว่าแบบเฮ้ยเขาไม่ได้คุยกับเรานะเขาไม่ติดต่อกับเรานะเขาไม่อยากมีปัญหากับคุณจริงๆนะคะนะตรงนี้เนาะแล้วเขาก็จะทำให้คุณแบบ <coughs> เหมือน กลับมาไว้ใจเขาอีกครั้งหนึ่ง แต่บอกเลยชาวราศีกุมนะคะ พอคู่ของคุณทำผิดพลาดครั้งหนึ่งแล้วน่ะ คุณจะไม่สามารถไว้ใจเขาได้อีก คุณจะมีความคิดเยอะคิดมากเกิดขึ้นนะคะนะแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่าจริงๆแอนเห็นว่ามันก็ยังแบบไปต่อได้ แล้วคนคนนั้นก็เพิ่งจะเข้ามาได้ไม่นานมากนะคะ มันยังไม่ได้มีอะไรเกินเลย มันเป็นแค่ลักษณะของการที่คุยกันแค่นั้นนะคะนะยังไม่ได้มีเรื่องของ 18 บวก หรือว่ามีในเรื่องของอื่นๆเข้ามานะคะ ตรงนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะ จบไปแล้วนะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์คนมีคู่เนาะขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะคะ จะตรงไม่ตรง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อย่าไปซีเรียสนะ ถือว่ามาดูกันสนุกสนุกขอให้ชาวราศีกุมภ์ดูแลสุขภาพนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย